ครับวันนี้ก็จะมาติวนะครับ เป็นแนวข้อสอบนายเรืออากาศนะครับ ปี สี่ห้า หรือว่า ข้อสอบเข้าเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศนั่นเองนะครับ ก็เราลองมาดูกันเลย นะครับ ก็เขาบอกว่าถ้า ศูนย์องศานะครับ A เนี่ยมันค่ามากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศาแล้ว sin A บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับสอง cos A จงหาค่าของ sin A นะครับอืม สรุปก็คือ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับในข้อนี้ก็คือ เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ ก็คือ sin กำลังสอง A บวกกับ cos กำลังสอง A มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับ นี่ นะครับ ทีนี้เราก็จะมา ใช้สิ่งที่โจทย์ให้นะครับ อันนี้เราลองสังเกตดู sin A นะครับ ลอกมาก่อน บวกหนึ่งเท่ากับสอง cos กำลัง ขออภัยครับ cos A ทีนี้ เราจะยกกำลังสองทั้งสองข้างนะ เพื่อพยายามจัดรูปให้โดยการใช้เอกลักษณ์ตรีโกณให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็คือยกกำลังสองสองข้างนะครับ ปั๊บ นี่ยกกำลังสองยกกำลังสองนะครับ ทีนี้ ไอ้สอง cos A เนี่ยก็จะขอเขียนเป็น สี่นะครับสองกำลังสองได้สี่เนาะแล้วก็ cos A ก็คือ cos กำลังสอง A ทันนะ แล้วทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้ นะครับ บวก A มันเป็น sin A บวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็น sin กำลังสอง A บวกสอง sin A บวกกับหนึ่งอ่าทีนี้เราจะเริ่มเห็นอะไรดีๆแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็สังเกตดู นะครับ เนี่ย นี่เป็น sin หมดเลย แต่นี่เป็น cos นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยน cos เนี่ยให้อยู่ในรูปของ sin เราก็จะ มีโอกาสที่จะหา คำตอบว่า sin เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเปลี่ยน cos ให้อยู่ในรูป sin นะครับ ซึ่งเราสังเกตไหม อันนี้เป็น cos กำลังสอง a เหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราย้ายข้างเนี่ย มันก็จะเหลือ cos กำลังสอง a ตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งลบ sin ถูกต้องไหม นะครับ ก็จะเป็น cos กำลังสอง a มีค่าเท่ากับหนึ่งตัวนี้บวกอยู่เนาะ ขอย้ายมาเป็นลบ sin กำลังสอง a นะ อ่า สมการเดิมเลย แต่ขอแค่ย้ายข้างนะครับ ปั๊บ ทีนี้แล้วเมื่อเมื่อเรารู้แล้ว cos กำลังสอง a เราสังเกตดู นะครับไอตัวนี้ กับตัวนี้ มีค่า เท่ากันเลยจริงไหมคือตัวเดียวกันนะครับแต่นี่คูณสี่อยู่เพราะฉะนั้น เราก็จะลอกมาเป็น สี่ นะครับขอเปลี่ยนรูป sin กำลังสอง ขอไปขอเปลี่ยนรูป cos กำลังสอง a นะครับให้เป็นหนึ่งลบ sin กำลังสอง a นะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องอะไร เรานิ่งๆไว้ก่อน นะครับ แล้วก็คูณกระจายเข้ามาเลยปั๊บปั๊บฝั่งนี้เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะเหมือนเดิมเลยเราค่อยลอกมาใส่บรรทัดนี้เลยนะครับ สี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่นะครับนี่ก็จะเป็นลบสี่ sin กำลังสอง a เนาะทีนี้ก็จะเป็น sin กำลังสอง a บวกสอง sin a นะครับ บวกหนึ่งนี่สังเกตดูจะเป็น sin หมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ยากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลุยกันต่อ ฝั่งนี้นะครับเป็นลบสี่ sin กำลังสอง a ฝั่งนี้เป็น sin กำลังสอง a นะครับขอย้ายข้างไป นะครับสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับ sin กำลังสอง a นะครับทีนี้เมื่อเราคิดแล้วนะครับบอกเสมอว่า เราก็ขีดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเรา คิดไปแล้วนะครับบวกไหนสอง sin a นะครับอันนี้ไม่มีคู่ของมันก็ลองมาเลย แล้วก็ขีดนะครับทีนี้ก็จะเหลือสองตัวนะครับการขีดเนี่ยมันทำให้เรา ไม่ตกหล่นด้วยนะ ไอ้สี่เนี่ยก็ย้ายข้างมา หนึ่ง อันนี้เป็นบวกสี่นะก็ย้ายมาลบสี่ หนึ่งลบสี่ก็จะเป็นลบสามนะครับฝั่งนี้ก็จะเหลือศูนย์นะครับนี่ก็ขีดอืมประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาแยกนะครับ แยกตัวประกอบนะ ถ้าน้องคนไหนยังไม่เข้าใจคลิปแยกตัวประกอบเดี๋ยวพี่เพิ่มไอการ์ดให้นะครับด้านบนขวานะตรงนี้อืม อ่าทีนี้เราก็แยกเลยเป็นสองวงเล็บนะครับได้สองวงเล็บแน่ๆอันนี้ ขอเขียนเท่ากับมาอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็อ่า มันต้องเป็นอันนึงนะครับเป็นห้า sin a นะครับอีกอันนึงเป็น sin a แน่นอน ทีนี้ มันก็จะลบสามเนี่ย เครื่องหมายลบนะครับมันก็จะต่างกัน มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเครื่องหมายสองวงเล็บเนี่ยจะต่างกันแล้วก็สามเนี่ยก็แยกได้เป็นสามกับหนึ่งเนาะอ่า ทีนี้เราก็แยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบสามอันนี้เป็น บวกหนึ่งเนาะ ใครที่ยังไม่เข้าใจอย่าลืมไปดูคลิปแยกตัวประกอบนะครับทีนี้ก็ เราก็จะเขียนออกมาได้เลยว่า sin a เนี่ย เราก็จะดูนะครับ ไอ้คำตอบเนี่ยมันเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะครับซึ่งเป็นได้สองกรณีทีนี้เราก็เขียนออกมาเลยว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นศูนย์ใช่ไหมครับก็ปิดไอ้ตัวนี้ไปเลยเป็นอะไรก็ได้ห้า sin a เนี่ย ลบสามจะมีค่าเท่ากับศูนย์ย้ายข้างสามมานะครับแล้วก็ย้ายห้ามาคูณก็จะกลายเป็น a เท่ากับ ขอไป sin a เท่ากับสามส่วนห้ายังไม่ย้ายสามมาแล้วก็ย้ายห้ามาทีนี้ในกรณีที่ sin a บวกหนึ่งเป็นศูนย์บ้างเราก็ดูนะครับ sin a บวกหนึ่งเป็นศูนย์มันนี่มันเป็นบวกหนึ่งอยู่แล้วก็ย้ายข้างมาเป็นลบนะครับก็จะเป็นลบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ แปลว่าจะมีสองตัวนะคำตอบนะแต่ว่าทีนี้ไอ้ นี่นะครับ เขากำหนดมาว่า a เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าเก้าสิบองศานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลบหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้นะมัน จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับอืมซึ่ง ผิดกับเงื่อนไขนะครับก็คือเราก็จะตัดข้อนี้ไปได้เลย เราก็จะตอบข้อนี้นะครับว่า sin a มีค่าเท่ากับสามส่วนห้านั่นก็คือเป็นสามสิบเจ็ดองศาเนาะอืมประมาณนี้ซึ่งก็ตรงตามเงื่อนไขนะ อ่าถ้าทำโจทย์บ่อยๆจะจำได้นะครับว่าสามส่วนห้าเนี่ย มันเป็น sin sin a เนี่ยเท่ากับสามส่วนห้ามันคือสามสิบเจ็ดองศาเนาะก็ไม่ยากนะครับก็ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า sin a นะครับมีค่าเท่ากับสามส่วนห้านี่ออกแล้วนะครับคำตอบ ทันไหมทันเนาะก็ เดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบแล้วกัน นะครับปั๊บเราได้รับคำ ไอ้คำถามมาเลยว่า sin a เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โดยที่ให้ ให้เงื่อนไขมาหนึ่งเงื่อนไขและให้สิ่งเนี่ยเอาไว้หา sin a นะทีนี้เราก็มาดูเลย ว่าเราจะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับในการ ในการเขาเรียกว่าอะไรในการใช้ ทำโจทย์ข้อนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ ทีนี้เราก็จัดรูปนะครับในสิ่งที่เขาให้มาก็คือ sin a บวกหนึ่งบวกเท่ากับสอง cos a แล้วก็ยกกำลังสองสองข้างฝั่งนี้กระจายออกมานะครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ฝั่งนี้ก็ปกติเลยสองกำลังสองได้สี่นะครับ cos กำลังสอง a อืมเนาะ ปึ๊บปึ๊บทีนี้เราก็มานะครับอันนี้ขอเปลี่ยนรูป cos นะครับจาก cos เนี่ยให้เป็น sin เพื่อที่ว่า เราจะหาค่า sin ออกมานะครับเพราะว่านี้มันติด cos อยู่จริงไหมอืมนี่นะครับก็ย้ายข้าง cos กำลังสอง a เนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งลบ sin a เนาะมาจากสมการนี้แล้วทีนี้เราก็คูณสี่เข้ามานะครับก็จะกลายเป็น สี่ลบสี่ sin กำลังสอง a ทีนี้ ทีนี้นะครับ ฝั่งนี้เราก็ลอกมาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จัดรูปนะครับย้ายข้างไปมาเราก็จะได้ อันนี้ออกมาแล้วก็เราก็แยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บนะครับแล้วก็เราก็ดูทีละตัวว่าวงเล็บนี้เท่ากับศูนย์คำตอบจะเป็นเท่านี้วงเล็บนี้เท่ากับศูนย์คำตอบจะเป็นเท่านี้ เราก็ดูกลับไปดูเงื่อนไข ว่าเขา ให้ a เนี่ยอยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งนะครับหรือว่า มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าเก้าสิบองศานั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะตัด ข้อนี้ออกไปนะครับไม่ได้ เนาะ เราก็จะใช้ได้ตัวเดียวก็คือ sin a มีค่าเท่ากับสามส่วนห้านะครับ ก็จะตอบ sin a นะครับมีค่าเท่ากับสามส่วนห้าก็ประมาณนี้เนาะ ก็ นะครับจบแล้วสำหรับข้อนี้ก็ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาด ข่าวสารนะครับหรือว่าข้อสอบข้อต่อๆไปนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์ถามได้นะยินดีตอบนะครับให้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องสวัสดีครับ